ท่านกันด้วยแล้วกันนะครับผมในเราช่อง Playphoom อยู่กับผม Playphoom นะครับผม นะครับผมวันนี้เราอยู่ในเกม Free Fire กันอีกแล้วนะครับผม
คนละมา
วันนี้เราแต่งตัวดูตึงหน่อยไหมท่านผู้ชมครับผมแต่งตัวดูตึงหน่อยครับ
ที่จริงอะไรที่จริง
ตึงเนาะตึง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 ล้มดังตึงครับ
ไม่เถียง
วันนี้เราอยู่กับเพื่อนอีกคนหนึ่งที่ผมเพิ่งเจอมาเมื่อ2ตาที่แล้วไต่แรงกันอยู่ดีก็เจอเพื่อนคนนี้ ครับท่านผู้ชมพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กำลังใจให้ด้วยนะครับไปเลยไปดูเลยครับ เพื่อนเพื่อนเพื่อนนายอยู่หรือเปล่า เพื่อน อาโหล
เอาอยู่เอาอยู่ ฮัลโหลฮัลโหล นายได้ยินเราบ้าง
เราได้ยินนาย นายจะโดดไหนอ่ะเพื่อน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 ครับนะเพื่อนครับโดดไหนครับ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
โดดพีคไหมครับ งั้นเราโดดพีคนะทุกคน
นายไม่ใช่
เอาล่ะนายเราจะไปโดดพีคกันแล้วนะ
แต่ตอนที่เราไอ้นั่น ตอนแรกๆอะเราชอบลงบ้านใหญ่มาก
ไปเลย มีสองคนลงด้านหลัง หนึ่งตี้อ่ะ ตี้ใหญ่หนึ่งตี้อยู่ด้านหลังครับเพื่อน แยกกันฟาร์มก็ได้นะ
เราลงบ้านนี้นะ
หรือจะรวมกันฟาร์มก็ได้นะครับเพื่อน
ลงบ้านค่ะ
มีหนึ่งคนลงบ้านนายเพื่อน มาเข้าไปในบ้านแล้วหนึ่งตัวใส่เสื้อสีส้ม skill น่าจะเป็นดาชานะ โอ้ยตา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 ย เพื่อนในไหวป่ะน่ะในโอ้ไม่ไหว
แล้วมันตายแล้วมันตายแล้ว
สวยสวยสวย
มันไม่มีอะไร
เดี๋ยวเราคุมบ้านตรงนี้ให้
เพื่อนแบ่งปืนให้เรามางก็ได้ เออขับใจ ปืนโกรธด้วยปืนจับปืน
บ้านเราไม่มีคนเลยนาย ฮัลโหลครับมีใครมีกระเป๋าบ้างไหมครับอยากไล่กระเป๋าสองครับ ฮัลโหลครับมีใคร มีคนชุบกันอยู่ด้านล่าง
ไม่มีคนถูก
นายเราไปเลยเบอร์สองเราต้องไปยิงไอ้คนที่ยังชุบอยู่กันอยู่ด้านล่าง
โอเคแล้วก็กำลังไป
มันยังชุบไม่เสร็จยังชุบไม่เสร็จ มันกำลังชุบอยู่ เบอร์สามไปก่อนเลย
เบอร์สามเบอร์สามชาร์จเลยเบอร์สามชาร์จเลย
เดี๋ยวยิงจากระยะไกลให้
เดี๋ยวยิงเพื่อนมันแบบยิงเพื่อนมันด้วย
เอ้ยมันชุบเสร็จแล้วอ่ะเพื่อน
มัน อาจชุบคนที่เราฆ่าไปก็ได้นะเสื้อส้มๆ
นั่นน่ะมันขี่รถสปอร์ตไปแล้ว ไกลอ่ะ
สปอร์ตไม่
โอ้โหมันขับเร็วมาก
รถสปอร์ตเป็นรถสปอร์ตไอ้นั่นหรือเปล่า
รถสปอร์ตแมคลาเรนน่ะนั่นน่ะ ใครยิงได้ยิงนะ อยู่ด้านล่างครับ ตรงบ้านฟาร์ม ยิงได้ยิงเลยเพื่อน
เอ้ยมีของแล้ว มันอยู่โรงเรียนมันอยู่โรงเรียน
มันอยู่โรงเรียนแล้ว เจ็บหนักมาก โดนไป128แกแตกแล้ว
มันอยู่ใน
น่าจะลังปั๊มยาอยู่
ไม่รู้ว่า อืมนั่นแหละ แต่ตอนนี้เรามีนั่น
เรามีแอปวอลหนึ่งอันอ่ะ ฮัล
แต่ตอนนี้
โหลครับมีใคร ชาร์จเป็นเพื่อนไหม
เราทำไม่ได้นะ
เราเจอเพื่อนอีกตัวหนึ่งมันแล้ว ใส่ชุดสีเหลือง แตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่ง
ไม่น่าได้เห็นมันแล้ว
นายยิงอยู่เหรอ
อยู่ในบ้าน
ว้ายว้าย
ถูกอ่ะ ชื่อ มันตายยังมันตายยัง
มันตายแล้วมันตายแล้ว มันตายแล้วสองตัวมันน่าจะเหลือไอ้ตัวตรงโรงเรียนหนึ่งตัวตัวสุดท้ายนายยิงยังอ่ะ
ตรงโรงเรียนมันเข้าไปในบ้านนี้ไม่ใช่เหรอ
เอ้ยมันเหรียญซิกอะ
เราไปเช็คมาแล้วนะ เรียนไม่มี
ซิก
มันก็
มันหายอ่ะ
น่าจะเป็นตอนที่เข้าบ้านนี้แหละ
ศพมันมีแค่สองศพอ่ะมันไม่ได้มีสามศพอ่ะ แต่ว่ามันยังเหลืออีกหนึ่งดิเห็นไหมเห็นไหม มาร์กบนแผนที่ อยู่ตรงโรงงาน
เอายา
มันน่าจะไปฟาร์มของต่อที่โรงงานน่าจะใช่น่าจะเป็นตี้ที่เรายิงไปเมื่อกี้
มันอยู่ใกล้ๆโรงงาน
อยู่ใกล้ๆโรงงานอ่ะ
น่าจะไป
เอ้ยนาย กด หัวมัน มีคนขึ้นมาอีกหนึ่งคน ตั้งบอลเลย มันขึ้นมาสองทางอ่ะ เออ เบอร์ 4นะดูด้านไอ้วอลเหลืองนะเดี๋ยวเราดูด้านล่างให้ ยิงกัดไม่ปล่อยเลยว่ะ
แบบนี้
โอ้มันยิงระยะไกลมากเลยอ่ะ มันน่าจะฟุกเข้าหัว เราขอฟาร์มกล่องนี้เราไม่มีของเลยอะ ขอบคุณมากครับ ไอตัวระยะไกลมันน่าจะมีปืนไกลอ่ะ
ตรงเรามี
เพื่อนมันกำลังจะขึ้นบ้านนายอ่ะ เจ็บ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  ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง น่าจะอยู่หลังไอ้วอลอย่างเดียวเลยนะ
นายนายนาย
เราไม่เจอมาเลยว่ะ ไหนอะ
ตายหมดแล้วมั้ง
เพื่อนเบอร์3ยังไม่ออกใช่ไหมครับ เพื่อนยังไม่ออกใช่ไหม
ตายเพื่อนยังดูเราอยู่
โอเค
ดู
ตู้ชุบอยู่ไหน เอาตู้ซื้อของที่โพชินุกมันไม่มีเหรอ
ตรงนี้ไม่อยู่ตรง
ไหนเอ่ย เดี๋ยวอ๋อมีคนชุบซื้อเพื่อนมาแล้วใช่ไหมครับโอเคครับ
โอ้ยมีคนทุกกันแล้ว ไหนมีคนทุกวัน
เราเห็นแล้ว
ไหนที่รถไฟ
โอเค เราจัดของเรียบร้อย สะดวกมาก
ตั้งไอ้หัวดัก
โอ้ยมันมีคนชุบกันอีกแล้วอะ มีใครเตรียมตัวชาร์จบ้างครับมีใครมีปืนชาร์จบ้างครับผมมี2กระบอกครับ ชาร์จได้เลยนะถ้า
ไม่ลง
เจ็บหนักครับ แตกครับ น่า จะตี้เดิมแหละ เดี๋ยวเราขับรถจี้ตูดรถจี๊ปคันนั้นเอง รถเราแรงกว่าโว้ย
ไม่มี skin ด้วย
ดับเครื่องชนเลย
แต่ว่านายใส่ ตั้งแต่ โคโน่แล้ว
เดี๋ยวเราจัดการรถคันนี้ให้ แตกหนึ่งแตกหนึ่ง แตกสองเรียบร้อยเราเคลียร์รถให้แล้วนายไม่ต้องห่วงรถแล้วเราจัดการให้แล้ว
ตรงเรามี สาม
นายช่วยเราด้วย
เราแค่ไหนไม่ได้เหมือนกัน เราก็มี
ไม่เป็นไรเราไหวเราไหว เจ็บ เรียบร้อย แม่งเอ้ยมาอีกคันนึง ใช่ไหม ฮะ รถของตัวเอง โอ้ยวงบีบทีละสองเลยป่ะ
นายแบบ
โอ้ยเราเจ็บ เราลังไปหา เราขับรถบิ๊กฟุตมาเลย
เล่นไอ้นั่น วะ
แม่งเอ้ยแม่งดักทุกทางเลย ด้านหลังก็มีใช่ไหมนาย มันเล่นมุมอ่ะ มันอยู่ด้านบนอ่ะไงมันก็ยิงเราได้ปะ
ก็มาใช้
มันหนีแล้ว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 
อ้อมอ้อมก่อนนายอ้อม
นายโดนยิงเหรอ แป๊บนึงเราต้องเปลี่ยนปืนเราเอาปืน SMG ไปสู้ไม่ได้ มาหยิบ AK มาละ
ไปขี่รถมานาย
เรา เจอหนึ่งตัวแล้ว เรามีแผนงี้
เดี๋ยวเราขออ้อมก่อน
นายมีไอวอลไหม
ไม่มีเลย
อ่ะเอาไอวอลไป เดี๋ยวเราจะไปซื้อของชุบเพื่อน นายวิ่งไปนายวิ่งไปเราจะเบี่ยงเบนความสนใจให้ มันจะเล็งแต่รถเรา เดี๋ยวเราชุบนายให้แบบไม่เป็นไรไม่ต้องห่วง
นายมี
มาจำเป็นอีกแล้ว ทุกคนออกจากไปวงไปเลยไปวงเลย ไม่ต้องห่วงเราได้อยู่ นายโดนใครยิงอ่ะบนดาดฟ้าโรงงานเหรอ เอาอีกแล้วโอ้ยยังไม่ทันได้เล่นเลย จะตายอีกแล้ว แล้วโดนอะไรยิงอ่ะ
เยอะ
นายเราไปแล้วนะนายเจอกันบ๊ายบาย เอาละครับท่านผู้ชมทุกท่านมันก็ประมาณนี้เนาะ สำหรับ เกมนี้มันก็ประมาณนี้เนาะท่านผู้ชมเนาะก็แบบเราก็ได้เจอเพื่อนใหม่เนาะท่านผู้ชม นิสัยดีนะท่านผู้ชมผมว่านะ เนี่ย สังคมเกมมันเป็นอย่างนี้ทุกคนอะ ผมบอกเลยสังคมเกม Free Fire เจริญ แต่มันก็ยังมีพวกปั่นๆไงท่านผู้ชม ก็ประมาณนี้แหละท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ครับ เอาละครับสำหรับวันนี้ก็ เจอกัน